อืมที่จอดก็ไม่มี นี่ปะ backpacker
ที่จองอะไร
ยิ่งกว่าพี่จองอีก
วันนี้ไปเที่ยวไหนครับ
เกาะสีชัง คนเยอะมาก คือแบบที่จอดรถแน่นอ่ะ
คนลงเลยค่ะ
สองครับ
สองคนค่ะ
เรือหมดกี่โมงครับ
หกโมงเย็นจ้า เที่ยวสุดท้ายจ้า ว่าไงว่าไงเต็มไม่ยัง
ขอบคุณครับ เก็บไป อ๋อคงเคงคงเคงเข้ามา โอ้คนเยอะมากเลย ไปดิ ร้อนมาก เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินก่อนดีกว่า เชียร์กัน
พี่ครับมีมอเตอร์ไซค์เช่าไหมพี่ เช่าคันพี่เลยกัน
เออพี่ลงเลย
มอเตอร์ไซค์เช่ากี่บาทพี่
ไม่ค้างครับ วันเดียว
Wow.
เท่าไหร่ครับ รถอยู่ไหน คันนี้
พี่เดินเลยพี่
<laughs> มีร้านข้าวแบบเป็นร้านบ้านๆไหมครับ
มีมีครับมี
อยู่แถวไหนครับ
มีไปแถวเนี้ยแล้วเลี้ยวขึ้นไปก็มี
ในซอยนะฮะ
ไม่ไม่ซอยครับ
ถ่ายทิ้งเอาก็ได้
การเช่ารถแบบปั๊บมาก
บอกจะเช่าปุ๊บ พี่แกจอดให้เลยอะ หาร้านข้าวแบบบ้านๆอะ หาข้าวกินก่อนเพื่อน
เราก็ไม่ได้ดูเลยว่าร้านไหนอร่อย
No plan No plan No data
นี่ปะ
เออ
ไป ร้อนปะไม่ร้อนปะ
มันไปทางไหนอะ
ซ้ายไป
ซ้ายไปไหนวะเนี่ย
ขวาดีซ้ายร้าย
ขวาเคยไปละ อยากเช่าคลิกอะมันไม่มีคลิกให้เช่าอะ
เออ ราคาน่าเท่ากันแหละ แต่เราเราต้องเลือกตอนนั้นนะ
อืม
วันนี้เรามาที่สะพานสะพานอะไรบ้าง
สะพานมอญ
เอาดี
ไม่รู้ ก็โนแพนอะนี่ไง
ผมอ่านไม่ออกนะครับ
อาสาง อาภาษาอังกฤษเอา อาสาง
อ่าต้องรอตอนน้ำขึ้นด้วยตอนเย็นด้วยถึงจะสวย ร้อนมาก
คนเยอะนะ แต่ไม่มีอะไรเลย คนเยอะมากเลย
เนี่ยตกเย็นนะ
โห จริง ร้อน ร้อนร้อนปวดหัว คนเยอะ เยอะเลยอ่ะ โห คนเยอะ ใครจะมาก็ <coughs> มาวันธรรมดาเลยว่ะ
จะมาก็ไม่ต้องมานะครับคลิปนี้ได้เลย
ใครจะมาก็ไม่ต้องมา คลิปนี้คือคำตอบ เฮ้ยเขาก็อยากมาเที่ยวกัน
ใช่นี่ไงก็ให้เขาดูอันนี้เขาก็ไม่ต้องมาแล้วเราเอาไปฝากหมดแล้วไง
แต่เรามา no plan ไง
เออแล้วที่ที่ลง
จะลงมาทำไมอ่ะ ก็เป็นร้านกาแฟด้วยว่ะ
เอาปะ
คนเยอะนะ ต้องถอดรองเท้าขึ้นไหมนะ
แต่ร้อนเออแต่เป็นอยู่ในแบบเขาเรียกอะไรเป็นที่ประทับเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่มันน่าจะเป็นที่ประทับอ่ะ
แต่ work นะ
จะเอาไง
ขึ้นไปดูกันปะ
ได้ ทางไหน ก็กาแฟไง พวกกาแฟโบราณว่ะ
มีเดียว
เฮ้ย เพื่อนผมอยากกินเบียร์ ไม่ใช่ละ โหเนี่ยไอ้โต๊ะเนี่ยเพื่อน
ไปดูมุมไหน
ขอวางของก่อนนะครับ ฮะ
นี่ก่อนมั้ง
ได้
มีผาโดด
สั่งกาแฟ โอ้ ราคา
ราคาโอเค
ถูกถูกถูก ราคาถูกอะ
วิพี่บอยแล้วไม่ทำนะ
ราคา
เออพี่นีพี่นีเขาบอกว่ามัน
กอเม
ฮะ
เขาไม่มาไงหนูก็
กอเม
อเมไม่หวานสอง
ต้องแบบ entertain
เอาอเมไม่หวานสองครับ
จ่ายไปแล้วจ้าจ่ายไปแล้ว
อเมไม่หวานสอง
จ้าเย็นนะพี่นะ
ครับผม คือเรือนไม้ริมทะเลสร้างในรัชกาลที่ห้า ตอนนี้กลายเป็นร้านกาแฟ เราจะไปไหนกันต่อนะเพื่อน เขาน้อย ไป จัดไป เชียร์กัน
นี่นะครับเรากำลังจะไปจุดชมวิวเขาน้อยนะครับผม อ้าว
อะไรเนี่ย
อ่าอันเดียวเลย
เห็นว่าห้ามเข้า
อ่าอันเดียวเลย
กดดูก่อน อันนี้คือที่ไหนนะ อีกที
ชมวิวเขา
จุดชมวิวเขาน้อย แต่แดดเริ่มไม่มีแล้ว สวยอยู่ ถ้ามันไม่รกอะ ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีเลยวะ
ตรงนี้ไม่มีอะไร
เนี่ยหาถ้ำพังเห็นปะอันเดียวกันเดียวกัน
อ๋อ
เออ
แล้วมาแล้วมาแล้ว
unseen อยู่แถวเนี้ยแหละ
จอง
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะไป ถ้ำที่เรียกว่าถ้ำอาหมังนะครับ
ลูกสาวเมียหลวง
คนเป็นล้านน่าอยู่ที่จุดนั้นจุดเดียวครับ
ทั้งเกาะทั้งเกาะที่มายังไงก็ต้องมาตรงนี้ เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูไง อะไรวะเนี่ย
โอ้ ทันไหมเนี่ย โอ้เดี๋ยวเรา
คิดอีกทีลงอ่ะ
เดี๋ยวเราไปดูคน <laughs> เดี๋ยวเพื่อนผมจะใส่กางเกงในตัวเดียวแล้วไปถ่ายจุดนั้น
ไปแล้ว ใครจะมาคิดดีๆคิดอีกที เราให้คุณคิดก่อน ดื่มน้ำหน่อยไหม
ร้อนมาก
ก็คิดเอาแล้วกันนะ เรา <laughs> เราพามาดู
จุด unseen โอ้ นี่ครับถือว่ามาถึง เช็คอินยัง
เรียบร้อย ใครจะมาคิดดีๆนะ ไม่ต้องลงกลับเลย
เอ้ยแบ็คเอ้ยมันมีทางลงไปถ้ำวะ
จะลงปะล่ะ ผมก็ลงเลยปะ
เอาเหรอลงเหรอ
อ้าวดูทำมาล่ะ
เดี๋ยววิดีโอก็ได้ แล้วก็ค่อยหันหน้ามาก็ได้ หลังชูมือ เออ แล้วก็หันหน้ามา เออ ดีดีธรรมชาติ เออ เลิศ
คนยังเยอะเลย โอ้ ถ่ายรูปตรงนู้นดีกว่า ไปปะ เฮ้ยเดี๋ยว เราพาทุกคนไปดูนู้น เป็นช่องหินนี้ขยะขยะก็เยอะ พอคนเริ่มมาเที่ยวเยอะก็ขยะเยอะ เป็นน่าจะเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าไม่ค่อยช่วยกันรักษาความสะอาดเลยอะ สวยๆเลย เนี่ยมีขยะ นะทุกคน มีขยะ ตรงไหนที่แบบคนเข้าไปถึงก็ขยะเยอะ เนี่ยแต่ตรงนี้สวยสวยมากเลย เดี๋ยวพาลงไปดู ระวังหน่อย ไงทุกคน กระป๋องเบียร์ ส่วนใหญ่เป็นกระป๋องเบียร์กับขวดน้ำนะ เต็มไปหมดเลยอะ ถ้ามาตอนเย็นน่าจะแบบพระอาทิตย์ตกสวยมากตรงเนี้ย วิวสวย ขึ้นไปก่อน ไปไปได้ ไปได้เรื่อยๆเลย ตรงนู้นคนเยอะ ส่วนใหญ่คนจะถ่ายรูปอยู่แค่โซนตรงนู้นนะ เพราะตรงนี้มันขึ้นลำบาก แนะนำใครจะมาตรงนี้ก็รองเท้าผ้าใบ นี่ถุงขยะ ขยะเนี่ยมันมี <laughs> มีทั่วเลยนะ เฮ้ยนี่คนเขามายืนถ่ายรูปตรงเนี้ย ไม่รู้อะ
คนเหนือ เดี๋ยวนี้ถึงแล้วก่อนดิ
<laughs>
คนเหนือแค่อยู่สูงเท่านี้
ชอบอยู่ที่สูงครับ เอ้ยเดี๋ยวตรงนู้นที่เราขี่รถมา เดี๋ยวไปจอดถ่ายนู้นสักรอบนะ ไปกลับไปนู่นดีกว่า เจอตรงนู้นเลยทุกคน ไปดูดิคนยังเยอะอยู่ไหมอะ ไม่ต่าง ไปเถอะ <laughs> เราไปที่อื่นเถอะ อ๋อ ห้องเปลี่ยนตัวเอ้ยห้องเปลี่ยนชุด <laughs> ห้องเปลี่ยนตัว มีห้องเปลี่ยนชุดให้นะฮะ เป็นเสื้อผ้า เราไปหาที่อื่นกันดีกว่า หาทางนู้นเลยไม่ได้ไปเลย
ไปก่อนได้ปะ
อ่ะขี่รถเล่นก่อน เออ โรงเรียนเกาะสีชัง ขึ้นเขาอะ
เผื่อตอนลงด้วยนะเว้ย
เออ แล้วเราขึ้นมาไงวะเนี่ย
เออขึ้นไปขึ้นไปชมวิวชมวิว
อ๋อข้างข้างบนเป็นวัด
เอ้ยไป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 แบ็คโคตรสวย โอ้โห
แต่ทางแม่ง
สวยว่าจุดนั้นอีกอ่ะ
ไม่ได้ดูถูก
เอ๊ะบอกลุงเขาก่อนว่ายังไม่ต้องรอ พี่ครับตรงนี้เขาเรียกว่าจุดอะไร
ค่ะไอ้ไอ้ รอยพระพุทธบาท
รอยพระพุทธบาท โอ้วิวนี้สวยกว่าเยอะ เห็นทั่วเกาะเลยเนี่ย โอ้แนะนำแนะนำตรงนี้เห็นทั่วเกาะเลยทุกคนในกล้องอาจจะไม่ชัดแต่แบบเห็น เกือบทั้งเกาะอะ
น้ำยังลงอยู่แปลกว่ามันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วนะมันขึ้นมาประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วพอลุงอยู่เนี่ยลุงจะดูน้ำ เพราะว่าน้ำเนี่ยมันขึ้นแล้ว ไปก็ไม่ทันพรุ่งนี้ถ้าอยู่ทันนะก็ไปถ่ายแล้ววิ่งด้วยกันแล้วกลับไม่ได้ แต่ก็วิววิวสวยนะไป
ข้างบนน่าจะเป็นรอยพระพุทธบาท ตรงนี้ก็เหมือน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนองค์เจดีย์ปะ ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร เมื่อเช้าเรามาน่าจะมาทางนู้น แต่ตอนนี้เหมือนครึ้มฝนเลย โหทางลง นี่ ก็เป็นรอยพระพุทธบาท มาฝั่งนี้ก็เงียบๆว่ามาฝั่งนี้ชิลนะ ซื้อตั๋วไหน ข้างบนข้างบน ข้างล่างก็ได้ก็ได้ข้างบนเต็มแล้ว ไหน เจอกัน เจอกันที่ฝั่ง ตอนนี้ขึ้นฝั่งเรียบร้อยฝนตก เดี๋ยวไปไหว้เจ้าแม่ก่อน ฝนตก